ลงซึ่งเป็นร่วมเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ถ้าพ่อพระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สระนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ จะสมปรารถนาทุกประการ โยมเดเอาก็ย่างไปตามเลยเนี่ย ไปกล่าวพูดจาสมปรารถนา
พระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะครับท่านจัดสรรงบประมาณมาดูแลตรงนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ รางวัลชมเชยต่อไปนะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะอบตระทีมละ10ท่านส่งมาได้เลยที่ปูติดต่อที่ปูก็ได้นะคะ
ท่านนิพนธ์บุญญามณีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่เคารพ กระผมศิลปะชัยเรือนสูงนายอำเภอ นาหม่อม ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง
สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราทราบกันดีว่าท่านจะต้องมีภารกิจที่ต้องดูแลกันทั้ง
สงขลาคณะกรรมการดำเนินงานตลอดจนเจ้าหน้าที่และผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน กับผมนายสุรพลสิริสวัสดิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอม ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน
กราบนมัสการ หลวงพ่อทวดอินดำ ท่านนายอำเภอ นาหม่อม ท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรนาหม่อม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาหม่อม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตุงขมิ้น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลัง ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านอาคม ประสมพงษ์ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาหม่อม คณะกรรมการจัดงาน ตลอดจนคณะเจ้า หน้าที่และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มา เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณี วันศรัทธาบูชาพ่อท่านทุ่งเมรุประจำปี 2558 ในวันนี้ ผม ถือโอกาสนี้ขอแสดงความชื่นชม ท่านคณะกรรมการ จัดงานทุกท่านนะครับ รวมตลอดถึงองค์การบริหารส่วนตำบล นาม่อม ตลอดจนเจ้าหน้าที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้มีเกียรติทุกท่านที่มารวม ในงาน และก็ที่ให้ความสำคัญกับงานประเพณี และรวมกันสืบทอดประเพณีอันดีงามของ ท้องถิ่นของอำเภอนาม่อมวาย ซึ่ง เป็นที่รู้จักกันในท้องถิ่นมา ในอำเภอนาม่อมมายาวนานนะครับ ว่าประเพณีทำบุญเดือนห้า ซึ่งตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือนห้า เป็นประเพณีอันดีงามที่รวมกันสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เป็นมรดกตกทอด เพื่อลูกหลานรุ่นหลัง ได้เคารพสักการะบูชาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เกิดความเชื่อถือศรัทธาและเป็นศูนย์รวมจิตใจ ให้ลูกหลานได้มาพบปะ แล้วได้มาถือโอกาสนี้ ร่วมญาติ ในครอบครัว กับผมขออวยพรให้คณะกรรมการจัดงานตลอดจนเจ้าหน้าที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความเป็นสิริมงคล และขอให้การดำเนินงานครั้งนี้สำเร็จ ลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาผมและท่านสจ.ของพี่น้อง จะ ดำเนิน การ ไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาท้องถิ่น ในพื้นที่นาม่อมหรือว่าอ่านกิจกรรมประเพณีต่างๆ พี่น้องมีไรกับพี่น้องบอกพันสจ.ของพี่น้องเพราะว่าเป็นคนที่ขยันนะครับและมีปัญหาอะไรก็จะไปบอกผมเสมอไม่ว่าเรื่องถนนหนทางโครงสร้างพื้นฐานหรือเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องในพื้นที่ ผมถือว่าได้ทำหน้าที่ตัวแทนที่ดีของพี่น้องนะครับ
ที่ วันนี้ผมสจอาคมประสมพงษ์
3 2 1 ตบมือดังๆครับพี่น้องครับ
รูปหอยสังตั้งอยู่บนพานทอง คือตราของอบจ.สงขลา บริการประสานงานนานา ด้วยศรัทธาถิ่นเกิดเราเชื่อชู เมืองสงขลาเป็นสง่าแดนใต้